ไม่แกนกลางของฉัน
มึงตายเนี่ยมึงตายเนี่ย
ไม่อย่างนี้ฉันตายแน่ๆหยุดนะโว้ย
เฮ้ย อะไรนั่นน่ะเฮ้ยเฮ้ยไม่ไหวแล้วมึงทำอะไรพี่ไอ้กู
อะไรนะ
มานี่ นี่กูชนแม่งเลย
โอ้ย เหยียดแม่มึง
จับเจ็ดกูต่อยปัง
อ้า อ้า
ปัง ไม่ไหว ถอยไปทำไม
มึงเอาไปมึงไปกิน
ถอยทำไมยกขึ้นมาไงเลย
ไปกู เดี๋ยวนี้
แบนบอลเหรอ
ไปกู
มาดิเฮีย
อ้าว
เฮ้ย สวนกลับ
โอ้ยเหยียดแม่มึง
เนี่ย เขาหัวเต็มๆไอ้เหี้ย
คุยเห็นยังกู
หมัดซ้าย
เห็นยังกู
ทุบ
อ้า
เข่า ปืนน้ำลูกหมัดแรงตัว
ไอ้เหี้ยกูโดนยับเลยสัตว์เอ้ย
จับ ยืนลงมา
เอากูลงดีๆก็ได
ระเบิดตู้มือ
้
เสียงอะไรระเบิดตูมตามวะ
มา
โอ้ ทำไมกูเป็นสัตว์กระรอกแสงอยู่วะ
ยิงลูก ไอ้ดาบอลกูไม่ได้เหรอ
กูไม่ยอมสัตว์
มาดิ ไปแทงกู
ขึ้นไป
แทงกูใช่ไหม เจ็บไว้อีกไป
มึงยังกู
มาดิ
มึงเอาขึ้นไป
หาของไม่ได้
โอ้
ขอหัวขอหัวกู
ไม่ไหวนะ
โอ้ย
ขอหัว
เจ็บโว้ย
โอเคดี
อย่า
นิ่งๆนะครับคนไข้
โอ้หัวมาขาดไปแล้ว
เฮ้ย
โอเค
เป็นไงบ้างวะ
ยังไหวปะวะ
ไม่ได้เลยต้องคาน
เฮ้ยยังไหวปะเฮ้ยอะไร
อ๋อ กูยังไม่ตาย ไอ้ดอก โอ้ยสัตว์เสียหัวผิดอะ
โอ้ยเชี่ยนี่มันผีหรือไงวะหักคอตัวเองได้เนี่ย
โอ้เชี่ยแล้วเนี่ย TGO ยังสู้ไม่ได้ อะไร
เอาดาบไปใช้ก่อน
ยืมดาบวะ กูขอยืมหน่อยแล้วกัน ดูใจโซน่าจะไม่ไหวว่ะ สถานการณ์แบบนี้
Oh, what an epic fail. I'm impressed. Now can you die? We've got an Earth to conquer.
ยังมันต้องสู้หรือวะตายก็ตายหาไปข้างนึงดิฮะช่างมันเถอะ
ไอ้หนุ่มอะเก็ดแม่มึง เชี่ยเลยเนี่ย อ้าว โอ้เจ็บโว้ยอ้า อะไรวะ กูเสียวไอ้สัตว์
ฮ่าฮ่าดูเหมือนว่าจะถึงเวลาของฉันแล้วสินะ เวลาที่ฉันจะได้ฉาฉายเวลาที่พระเอกจะได้ออกจอยังไงล่ะ
โอ้ยวางกูลงดิ
อยากให้วางเหรอ
อ้า
นี่ไงวางสมใจไหมล่ะ มาดูซิว่าแกกับฉันใครมันจะแน่กว่ากัน ให้เรียกเคาน์เตอร์หรือเขาดาวล่ะ
No, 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 no! Counter!
เสือกสัตว์เอ้ย
Activate your rage mod! Now!
อ้า มาดิ กูดีดโว้ย อ้า
แม้ใจร้อนจังนะแกเนี่ย
มาดิ กูไม่กลัวมึงหรอก
Oh, it doesn't matter how many times you try. The counter will always...
ไอ้เข้าดาวจะกลับมาตลอดเหรอ ขี้โม้ว่ะ
เอ้ยไม่หายไปไหนวะ มาปอบอยู่ไหน
ปอบพ่อปอบแม่มึงตีท้องปานนี่นะบักห่าขวดากมึงเอ้ย
คุยกูไปหยาดมึงดอกมาดิอ้า
แม้ว่าคนอื่นไม่ดีเลยนะ บักปอบทางดากมือ
มึงเอาปาระเบิดกูไปเฮีย
แกสินะที่เป็นคนเอาไอ้เจ้าเขาดาวนั่นมานะ
My master will make you pay! You have no idea who you're messing with!
บนอะไรวะมันสู้กับคนที่แกฆ่าไปไม่ได้หรอกนะ มองมองอึ้งอะดีอึ้งอะดีกูมี Stand นะอึ้งอะดี เออไม่เคยเห็น Stand อะอึ้งอะดีโดนมองอะมอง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 หมดมองหมด เออ ที่มึงมองเนี่ยเพราะมันถึงจุดจบของมึงแล้วยังไงล่ะ นี่ไง พระเอกย่อมมีคำพูดคมๆ พ่อมึงตะ เออโอ้ทำดีมากเลยพี่
โอเคไหมเนี่ย วีระเลวี
เออ
โอ้ โอ้ ไปละ จะทำไงต่อเลย เนาะจะทำอะไรกันนะ
เออ ไหนดูสิ ใช้พลังยังไงล่ะก็แค่ย้อนกลับเฉยๆน่ะนะ
นี่มันพลังอะไรกันนั่นน่ะเฮ้ยพลังดีโองั้นเหรอ
เฮ้ยเออ เฮ้ย
เออ
เออ
กลับไปแล้ว
เฮ้ย
อยู่ไปแล้วแล้วก็
โอ้โหประกอบร่างได้เลยครับ
ชิ้นส่วนหนึ่ง กูก็คุมอยู่ นี่มัน เชี่ยอะไรเนี่ยกูไม่เข้าใจสถานการณ์ใครก็ได้อธิบายให้กูฟังที
มันเป็นไปได้ยังไงกันเนี่ยที่ฉันกลับมาเป็นอย่างนี้ได้มันไม่ควรจะเป็นได้นะเนี่ย
แล้วคือมาไงอะไรยังไง
อะไรกันยังไม่ตายหรอกเหรอเนี่ย
เอาไงก็เอาวะมันมาอีกรอบ ยังไงก็ต้องสู้เลย โอ้โหมันก็โอ้เลย
ไม่นะดาบฉันดาบสุดหรูของฉัน
เอาไงต่อดีล่ะ
แกเอาดาบฉันไปงั้นก็เจอโซวารุโต หยุดเวลาแบบสมบูรณ์แล้วถ้างั้นไล่ลำกระบวนท่าที่1 2และ3ออมเพียง โปงลาง เงียว อะไรกันนะมองไม่ทัน เฮ้ย อะไรวะ ชยานาฬิกาพัง อะไรกันต้านพลังไว้ไม่ได้อย่างนั้นเหรอ
โอเคสถานการณ์ตอนนี้ถือว่าดีมากนะ
แม่ พลังของฉันมันมากไปยังไงล่ะนาฬิกานายเลยรับไม่ได้
โอ้ ว่าแต่จะเอาไงต่อล่ะเอา
ช่างน่าเบื่อซะจริงเลยที่จะต้องวาร์ปหนีไปอีกแล้วเนี่ย
จะไปแล้วเหรอ โอ้ กูมาแล้วขับไม่ไปแล้วไอ้เหี้ย เอาไงต่อดีอะ
ปืนพังเหรอ
เฮ้ย
ไม่ยากหรอกนะ
เฮ้ย
เป็นไงล่ะ
โอ้ โอ้โอ้ย
พลังของเด็กเบียว
กูได้ปืนใหม่กลับมาแล้ว โอ้ ของดี ขอบคุณมากเลย
ใช้ให้คุ้มนะรู้ไหมอุตส่าห์ซ่อมให้เลยนะเนี่ยใช้พลังงานไม่เยอะหรอก
จริงงั้นเช็คไปก่อนนะมาละ
พูดไปงั้นแหละก็กูมันเบียว โอ้ยบิ๊กเบนก็พัง ไอ หมาไม่
กูไม่หุ่นตัวใหม่ไอ้สัตว์